ช่วงปลายเดือนเมษายน เป็นฤดูที่ลูกหม่อนบ้านเราออกลูกดกและสุกเต็มที่เยอะมาก ก็เลยมีกิจกรรมที่ให้คุณยายสนุกคือการเก็บลูกหม่อน วันนี้เราจะทำแยมลูกหม่อนก็เลยต้องไปเก็บใบกระวานด้วย แยมลูกหม่อนแบบง่ายๆก็คือเอาลูกหม่อนกับใบกระวานต้มรวมกัน เราเด็ดก้านออกด้วยเพื่อไม่ให้สะดุดเวลากิน เราต้มลูกหม่อนจนนุ่มก่อน ตอนต้มใส่ใบกระวานด้วย พอต้มนุ่มได้ที่ก็มาเตรียมเตาถ่านเพื่อกวน เรากวนด้วยเตาถ่าน ใช้ถ่านเท่าที่เห็นในเตา นั่งกวนชมสวนไปเรื่อยๆ 30 นาทีก็จะขึ้นเงาใช้ได้ เก็บใส่ขวดแบบสะอาด ใส่ตู้เย็นเรากินไปได้ถึง 3 เดือนเลย แยมทำเอง เปรี้ยวหวานเค็ม หอมอร่อย ทาขนมปังแบบไม่ต้องพึ่งเนยเลย